สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับผมมาสำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆในช่วงย่ามเมื่อเช้าเนาะนะครับผมมีฝนโปรยปลายนะครับเนาะฝนตกตั้งแต่คืนนี่นะครับเนาะเดี๋ยวนี้ก็ยังพอเศร้าเลยนะครับเนาะนะครับผมสำหรับฝนนะครับเนาะตอนนี้ก็ สามโมงกว่าแล้วนะครับเพื่อนๆยังตกอยู่นะครับเนาะนะครับเมื่อคืนตกแห้งอยู่แต่ว่าตอนนี้ก็ลิ่นๆนะครับเนาะแต่ว่าก็ยังตกอยู่นะครับเนาะยังไม่หยุดเลยนะครับเนาะเอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเฮาสิมาสรุปเลขล่างให้เพื่อนๆเนาะนะครับผมสำหรับเลขล่างของเฮานั่นนะครับเพื่อนๆเฮากะใส่เลขหลักสิบนะครับใช้เลขหลักสิบล่างกับเลขมาครบสองตัวล่างนะครับเนาะเอามาจับคู่กันนะครับเพื่อนๆในเลขสูตรนี้ก็เป็นสูตรที่เดินดีเดินยาวต่อเนื่องเนาะเดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งว่าเฮาจับนะครับในจับคู่ชุดเต็มเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งชุดเต็มก่อนเนาะ นะครับเพื่อนๆนี่ก็คือหลักสิบนะครับเนาะหลักสิบห้าสูตรนะครับตัวนี้หลักสิบห้าสูตรสำหรับหลักสิบล่างนะครับเนาะห้าสูตรนะครับเพื่อนๆตัวนี้นะครับเนาะแล้ววันที่นี่นะครับเนาะเฮากะเลยนะครับเพื่อนๆ เอามาจับเทียบชนกันแล้วนะครับเลขมันชนกันไปที่เด่นสามตัวนะครับก็คือเด่นศูนย์เด่นสี่เด่นแปด นี่ครับมาห้าสูตรนะครับศูนย์มาห้าสูตรสี่มาห้าสูตรแปดมาห้าสูตรคือมาเต็มเลยนะครับเนาะนะครับมาเต็มเลยนะครับแล้ววันที่นี่เลขตัวนี้ก็จะเรียนไปที่ศูนย์สี่แปดนี่ครับศูนย์สี่แปดนะครับศูนย์สี่แปดเนาะณวันที่นี่ตัวร่องมันก็สิเป็นหนึ่งนี่นะครับหนึ่งนะครับเนาะแล้วก็ห้านี่นะครับห้าแล้วก็เก้านี่นะครับคือตัวรอง นะครับเพื่อนๆคือตัวรองเนาะนะครับเข้ากับสิตัวเด่นกับสิไปที่ตัวนี้นะครับศูนย์สี่แปดในงวดที่ผ่านมาสูตรนี้นะครับเนาะสูตรนี้ มันมาตัวรองนะครับมันมาตัวรองในสูตรนี้คือหลักสิบนะครับ หลักสิบในงวดที่ผ่านมานั่นนะครับตัวรองเป็นเลขสี่นะครับ แต่เขาจับเอาตัวเด่นนะครับเนาะในงวดที่ผ่านมานะครับเพื่อนๆนี่นะครับในงวดที่ผ่านมานี่คือตัวนี้นะครับ ห้าสูตรนี่แหละนะครับ นะครับเพื่อนๆเนาะมันจะมีนี่นะครับมันเบียดกันมาเนี่ยครับเนาะสามกับศูนย์มาห้าสูตร แต่ว่าสี่มันมาสี่สูตรนะครับ มันมารองสามเพียงแต้มเดียวนี่นะครับเนาะ นี่นะครับเลขสี่ตัวนี้นะครับเนาะ มันมีสี่สูตรแต่ว่ามันมานะครับแต่ว่าตัวที่มาหาสูตรไม่มานะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆเนาะถ้าเอาตัวร่องน้ำนะครับในงวดนี้ นะครับถ้างวดที่ผ่านมาเท่าตัวร่องน้ำก็หลายเด้นะครับอันนี้ก็สองนะหนึ่งสองนะครับหนึ่งตัวร่องนะหนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าตัวนะครับถ้ารวมกับตัวเด่นก็จะเป็นหกเจ็ดนะครับมันก็เลยหลายนะครับเนาะเพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆเนาะเราก็นะครับเนาะถ้าเขาจับงวดนี้นะครับถ้าเราเอาตัวรองด้วยมันจะเป็นเลข หกตัวนะครับ นี่นะครับเนาะในงวดนี้นะครับ มันก็จะเด่นไปที่ศูนย์สี่แปดนะครับศูนย์สี่แปดตัวรองก็คือหนึ่งมาสี่สูตร ห้ามาสี่สูตรเก้ามาสี่สูตรเขาก็ได้จับหกตัวเลยศูนย์หนึ่งสี่ห้าแปดเก้านะครับนี่นะครับเนาะ นี่นะครับเนาะเขาจับมาเนี่ยศูนย์หนึ่งสี่ห้าแปดเก้า นะครับเพื่อนๆนี่นะครับหลักสิบนะครับเนาะ ตัวนี้นะครับเนาะเป็นเลขมาครบสองตัวนะครับเลขเลขมาครบสองตัวล่าง เข้าเอามาจับเทียบส้นกันสองสูตรสูตรนี้นะครับสูตรนี้เป็นสูตรเก่านะครับเนาะสูตรนี้เป็นสูตรที่เดินยาวไม่หลุดเลยเพราะวันเป็นเลขเจ็ดตัวนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเลขเจ็ดตัวนะครับมาครบสองตัวล่างบ่ผิดจักเทียตัวนี้เพราะว่ามันเจ็ดตัวนะครับถ้าเอาไปจับคู่กันบานเบอร์เลยนะครับเนาะจับคู่กันนะครับ เจ็ดหกเท่าไหร่ เจ็ดหกสี่สิบสองบ่ เห็นบ่เจ็ดหกสี่สิบสองได้สี่สิบสองคู่นี่นะครับเพื่อนๆเลขสูตรนี่นี่นะนะครับเนาะ เอาไปจับคู่กันได้สี่สิบสองคู่ได้นี่นะครับ มันหลายบานนี่เฮาก็เลยนี่สูตรใหม่ตัวนี้สูตรใหม่ สูตรตัวตัวตัวนี้สูตรใหม่ ได้เลขห้าโตนะครับตัวนี้นะครับได้แปดสองสามสี่ห้านะครับเฮาเลยก็มาเทียบกับสูตรเก่าเนี่ยนะครับสูตรพะโล้นี่นะครับเนาะสูตรนี้พะโล้พังง่ายเด้นะครับเพราะว่ามันเป็นอย่างที่เจ็ดโตพะนะบอโตโพดโพนะครับเนาะเอามาจับคู่กันกับกระดาษหน้ากระดาษหนึงนะครับเพื่อนๆเนาะนะครับเจ้ามือนี่นะครับเพื่อนๆเนาะเออเออ ผู้ผู้ผู้ขายนะครับผู้ผู้นั่นนี่นะครับเนาะบ่บ่ต้องเขียนนะครับบ่ต้องเขียน ใส่ระบบ Copy Xerox นะครับเนาะนะครับ Copy Xerox นะครับเพื่อนๆเพราะวานไปอย่างที่มันหลายนะครับ มันหลายเต็มหน้ากระดาษเขียนบ่ไหวนะครับ ได้ได้เศร้าได้เศร้าเมียนะครับเนาะ นะครับได้เศร้าเมียผู้เขียนเนี่ยนะครับเนาะได้เศร้าเมียกินน้ำกลางทางเลย มันหลายคู่ได้สี่สิบสองคู่นะครับเพื่อนๆเนาะนี่นะครับในสูตรนี้ ถือกระจริงอยู่นะครับมันก็ถูกนะครับถูกจริงนะครับเนาะแต่ว่ามันเยอะนะครับมันหลายนะครับเนาะ ก็เลยเอามาเทียบสะดอกว่าสะดอกว่านะครับเนาะ เลยหาเอาสูตรใหม่มาเทียบห้าโตนี่สะดอกว่า สะเดนะครับเนาะ วันนี้เอามาเทียบแล้วบานนี้ นะครับมันชนกันสามพะนะชนสามเนี่ยตัวนี้ชนแปดนะครับตัวที่หนึ่งชนแปด สองบ่ชนนะครับสามชนสาม สี่กับบ่ชนนะครับชนห้านะครับนี่ชนห้า มันก็เลยชนกันไปสามตัวนี่สามห้าแปด สามห้าแปดนะครับ ได้ออกมาตัวนี้นะสามห้าแปดแต่ว่าตัวนี้บานนี่ตัวนี้สุดเต็มตัวสุดเต็มตัวนี้ เขาเอาหลักสิบนี่หลักสิบตัวนี้หกตัวนะครับหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกตัวนี้เอามาจับเทียบเอามาจับคู่กับตัวนี้นะครับ เอามาจับคู่กับห้าตัวนี่นะครับเนาะแปดสองสามสี่ห้าเนี่ย จับออกมาแล้วได้ สามสิบคู่เนี่ย ได้สามสิบคู่เนี่ยจับออกมาแล้วเอาหลักสิบวางหลักสิบเอามาครบล่างวางหลักหน่วยเอามาจับคู่กันได้สามสิบคู่ แล้ววันที่นี่จับโดยแต้มรวมนี่คือแต้มรวมสองตัวล่างนะครับเดินดีเดินยาวต่อเนื่องเนาะตัวนี้ มันเป็นเลขหกตัวนะครับเก้าหนึ่งสองสามสี่หก เก้าหนึ่งสองสามสี่หกนะครับเพื่อนเนาะในตัวนี้ วันที่นี่เอามาจับแล้วนะครับ จับคู่แล้วได้ยี่สิบคู่นะครับ นะครับตัวที่เขาวงเนี่ยครับเนาะวงสีแดงๆนี่นะครับหนึ่งสองสามศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่หนึ่งแปดหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งห้า สี่แปดสี่สองสี่ห้าห้าแปด ห้าสี่ แปดแปดแปดสามแปดห้า เก้าสาม เก้าห้า นะครับ ได้ยี่สิบคู่นะครับเนาะได้ยี่สิบคู่บานที่นี่นะครับถ้าเขาสิจับตัวเด่นนะครับเราก็จับตัวเด่นตัวนี้นะครับเนาะเอาเทียบส่วนสองส่วนแล้วมันได้สาม ห้าแปดนะครับได้สามตัวนะครับเนาะ แล้วบานที่นี่นะครับเนาะในหลักหน่วยในหลักสิบตัวนี้มันก็หลายเลยหกหกโตนะครับมันหกโตเข้าก็เลยหาสูตรมาเทียบนะครับเราก็เลยประมวลผลสูตรใหม่ขึ้นมาซะเด้นะครับเนาะเฮ้ย นะครับ บานนี้เข้ากับประมวลผลสูตรใหม่ขึ้นมา แล้วบานที่นี่เข้าก็เลยเอามาเทียบลองเบิงนะครับ เอามาเทียบลองเบิ่งคือตัวนี้แหละนะครับเนาะคือตัวนี้แหละนี่ตัวนี้ตัวนี้นะครับเนาะ นะครับผมเดี๋ยวเขาจะให้เบิ่งเข้ากับได้นำเสนอให้เพื่อนๆไปแล้วละนะครับสำหรับสูตรนี้ก็เลยนะครับเนาะ นี่นะครับเนาะใส่ละเยอะใส่ละ นะครับเดี๋ยวได้ขอเวลาหา ข้าวก่อนนะครับเนาะมันหลักสิบเด้หลักสิบนะครับเนาะหลักสิบ นะครับก็คือตัวนี้นะครับเนาะนะครับตัวนี้นะครับเป็นหลักสิบสามตัวนะครับสูตรนี้นะครับหลักสิบสามตัวนี้นะครับเนาะเข้าประมวลผลจะได้สามตัวแบบนี้นะครับ ศูนย์ สาม หก หกมาหลักสิบ เก้า สอง ห้า ห้ามาหลักสิบเอ้ยเก้ามาหลักสิบ หนึ่ง สี่ เจ็ด สี่มาหลักสิบ สาม หก เก้า หกมาหลักสิบ แปด หนึ่ง สี่ สี่มาหลักสิบนี่งวดล่าสุดนะครับเนาะ สำหรับงวดนี้นะครับประมวลผลออกมาแล้วนี่นะครับเนาะประมวลผลออกมาแล้วได้ตัวนี้นะครับสอง ห้า แปด นี่นะครับเนาะ ได้สอง ห้า แปดเข้าเทียบเลยนะครับสอง ห้า แปดมันชนกันสองตัวคือห้ากับแปด ชนกันสองตัวคือห้ากับแปดนะครับ นี่นะครับเนาะ บานที่นี่ถ้ามันชนกันที่สองตัวที่ห้ากับแปด เข้ากันเลยเอามาจับใส่กับตัวนี้นะครับเนาะห้ากับแปดตัวนี้นะครับเอามาจับใส่กับสาม ห้า แปดตัวนี้ก็ห้า แปดตัวนี้ก็ห้า แปดนะครับห้า แปด สาม ห้า แปดนะครับเนาะในเลขตัวนี้นะครับเดี๋ยวเรากสิมาจับคู่กันเลยนะครับเนาะ นะครับเพื่อนๆตัวนี้สูตรนี้นะครับเนาะมันมีสองนำนะครับแต่ว่าตัวที่ชนก็คือห้ากับแปดนะครับห้ากับแปด สองตัวนี้นะครับถ้าเขาจับเทียบกันแล้วมันก็จะได้ไปที่นะครับเพื่อนๆเนาะมันจะได้กันไปที่ ห้า สาม ห้า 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 แปดนะครับเดี๋ยวเราจะจับเลยนะครับ ห้า สาม ห้า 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 แปด นี่นะครับเนาะ แล้วก็แปด สาม แล้วก็แปด ห้า แล้วก็แปด แปด นี่นะครับเนาะจะได้ว่าเป็นแบบนี้ ในหกคู่นะครับตัวที่เด่นนะครับตัวที่เด่น นี่ครับอันนี้ชนมานะครับเนาะชนมา ชนมาเลยนะครับอันนี้ชนมาเลยนะครับเนาะจากหกตัวเหลือสองตัวพะนะนะครับนี่นะครับเนาะ ชนมา มันเป็นสูตรที่เดินดีนะครับอันนี้ก็ชนมา มาครบสองตัวตัวนี้ตัวนี้มาครบสองตัวล่างตัวนี้หลักสิบเอาบานนี่ลองเบิ้งเจ้าแนวใดบานนี่ปาน ยุงของไรแล้วเจ้าบานเอ้ยเอ้ยบ่อยากผักนะครับเนาะ บานที่นี่นะครับเนาะบานที่นี่นะครับเนาะเพื่อนๆก็เลยบอกว่าเป็นยังไง เลขอัน อันไม่ว่าไอ้ยังก็ล่ะ ไอ้ ไอ้สี่ตัวเออไอ้ยังก่อนล่ะสี่ ไม่ไม่มีสี่ตัวนี้ไม่ถูกนะครับเนาะไม่มีสี่ตัวนี้ไม่ถูกนะครับเพื่อนๆไม่มีสี่ตัวนี้ไม่ถูกของเจ้าเป็นยังไงว่าซั่น โพดโพ่บ่เป็นยังไงบ้านเจ้าว่าซั่นว่า เฮ้ยว่าซั่นว่ามาแต่บ่มีจักโตว่าซั่น แม่นอยู่นะครับเนาะนะครับเดี๋ยวบานที่นี่เฮาสิมาเบิ่งอันนี้นะครับเนาะเราจะมาดูนะครับว่าใน นะครับก็คือสูตรนี้นะครับเนาะนี่นะครับสูตรนี้ไม่มีสี่ตัวนี้ไม่ถูกนะครับสูตรนี้นะครับเพื่อนๆก็บอกว่าเฮ้ยบ่มีจักโตว่าซั่นว่าแม่นนะครับเนาะมันหลุดเลย <laughs> พอดีมันหลุดแล้วเฮาก็โอ้ยนะครับเพื่อนๆย่านเพื่อนๆปล่อยอีกก็เลยเอาเก็บไว้นะครับเอาหยุดไว้ก่อนนะครับเนาะมันเดินมาเนี่ยครับเนาะเดินนะครับไม่มีสี่ตัวมีแต่เด่นแปดนะครับเดี๋ยวหกมันมีสี่ตัวนะครับสี่ตัวจับตัวเด่นนะครับแปดมานะครับแปดมาหลักสิบห้ามาเบิ้ลห้านะครับเนาะแล้วก็ตัวนี้นะครับสามมาหลักหน่วยเก้ามาเบิ้ลนะครับมาเก้าเก้านะหนึ่งมาหลักหน่วยหกมาหลักสิบเก้ามาเบิ้ลนะครับเนาะเก้าเก้าศูนย์มาหลักมาหลักนี้นะครับเนาะ มาหลักสิบนะครับแล้วก็สามศูนย์มาทำกันนะครับหกมาหลักหน่วยหกมาหลักสิบหนึ่งมาเบิ้ลนะครับมาสองตัวเลยนะครับแล้วก็ต่อมานะครับเนาะหกมาหลักสิบนะครับหนึ่งมาหลักหน่วยนะครับนี่นะครับเนาะงวดนี้นะครับเพื่อนเพื่อนเพื่อนปล่อยนะครับเนาะว่าบื้อไปสั่นว่าแต่ว่ามีจักตัวว่าสั่นไม่มีสี่ตัวนี้ไม่ถูกว่าสั่นคักๆแน่ๆว่าสั่นล่างสี่ตัวไม่มีสี่ตัวนี้ไม่ถูกนะครับงวดที่มันหลุดก็คืองวดนี้นะครับ เพื่อนๆจมปูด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 เลยนะครับเนาะนี่นะครับเนาะ นะครับบานที่นี่เฮาก็เลยพักไว้เลยนะครับพักยาวเลยนะครับแต่เฮาก็ซุ่มเงียบอยู่นะครับเฮาก็เลยเฮ็ดมานะครับนี่นะครับ พอดีมันหลุดปุ๊บนะครับพอดีมันหลุดปุ๊บ นี่นะครับประมวลผลต่อมาในงวดต่อมามันก็มาเลยนะครับเนาะนี่นะครับเนาะ หลังจากที่มันหลุดนะครับเพื่อนๆปล่อยแล้วแอดก็เอาไว้เลยนะครับเนาะเพราะว่านะครับยานเพื่อนปล่อยซ้ำอีกนะครับเนาะ นี่ครับ มันก็มาสองตัวเลยนะครับมาสองตัวเลย นะครับสี่หกเจ็ดหนึ่งหกมาหกนะครับแล้วก็งวดต่อมาประมวลผลมาอีกนะครับตำแหน่งเก่านี่ละนะครับได้สองสี่ห้าเก้านะครับมันก็มาอีกตบในตำแหน่งเก่าตัวเก่านี่เลยเนี่ยนี่ครับมานี่ตัวเก่าเลยนะครับตำแหน่งที่สองนี่มาอีกนะครับสี่สี่นี่เลยครับ นี่นะครับเนาะนะครับเพื่อนๆเลขตัวนี้นะครับเนาะนี่นะครับเนาะผลการเดินของเขานี่นะครับเพื่อนๆเนาะยังหน่อยๆก็ต้องประมาณสักอ่าไปไปบ่หลายนะครับนี่นี่ครับเบิ้งเบิ้งเส้นทางการเดินของตัวเลขนะครับเนาะมันจะมาตำแหน่งที่หนึ่ง หนึ่ง สอง นะครับแล้วมันก็มาตำแหน่งที่สองงวดต่อมาแล้วมันก็มาตำแหน่งที่หนึ่งนะครับมาตำแหน่งที่หนึ่ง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  นะครับเพื่อนๆนะครับ พอตำแหน่งที่หนึ่งปุ๊บแล้วบานที่นี่มันก็สลับนะครับมันสลับมันสลับมาปุ๊บมันก็มาตำแหน่งที่สุดท้าย พอมันมาตำแหน่งที่สุดท้ายเขาสังเกตนะครับตัวเลขนะครับมันจะมา แค่ตัวเดียวเท่านั้น นะครับแล้วตัวนี้นะครับมันก็มานี่นะครับ นะครับ ก็คือมันสิมา สองขางนี่นะครับแล้วก็มาตรงนะครับตรง นะครับ นี่ครับแล้วก็ตรง นี่ครับตรง แล้วก็งวดนี้นะครับมันก็จะมาตรง ถ้ามันบ่มาตรงมันก็จะมาแค่ ตัวเดียวเท่านั้นนี่นะครับมันจะมาแค่ตัวเดียวเท่านั้นนี่ครับคือเส้นทางการเดินของตัวเลขนะครับเนาะนี่นะครับเราที่สังเกตนะครับนี่เราสังเกตตัวนี้นะครับสังเกตมาตั้งงวดแรกเลยนะครับเนาะถ้ามันตรงมันจะมาตรงนะครับแล้วก็จะมาแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับเราก็จะจับแบบนี้นะครับจับสามตัวนี่นะครับเนาะจับสามตัวนี่ครับถ้ามันมาริมแบบนี้นะครับถ้ามาตัวที่หนึ่งเราก็จับแค่สองตัว นี่นะครับจับแค่สองตัวนะครับตัวนี้ตัวนี้คือกันนะครับเนาะแต่ตัวนี้นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับพลาดไปนะครับเนาะแล้วส่วนมากนะครับมันจะมาแค่ตัวเดียวมันจะมามันสิเฉลียงออกข้างนี้มันทางออกข้างแต้มเดียวนะครับตัวเดียวนะครับเนาะนี่นะครับมันจะมาแบบนี้นะครับถ้าส่วนมากนะครับนี่แบบนี้เฮาก็สิจับสามตัวนี้นะครับจับสามตัวนี้ออกจากตัวที่มาแล้วนี่นะครับเนาะนี่นะครับ ตัวที่สองนี่นะครับแล้วก็มาตัวที่ข้างนี่นะครับตัวเดียวนี่นะครับเนาะมาแบบนี้นะครับแล้วตัวนี้เฮาก็จับแบบนี้นะครับจับแบบนี้ เราจะเอาสองตัวนี้นะครับเนาะแล้วต่อมานะครับเราก็จะเอาสองตัวนี้เหมือนเดิมนะครับ นี่ครับสองตัวนี้เหมือนเดิม นะครับแล้วต่อมาเราก็จะเอาสามตัวเพราะว่ามันมาตำแหน่งที่สองนะครับเราก็จะเอาสามตัวนี้ นะครับเป็นตัวเด่นนะครับเนาะเป็นตัวเด่นนะครับแล้วก็มันออกตัวนี้นะครับถ้ามันออกตัวนี้เราก็เอาตัวนี้นะครับเนาะนะครับแล้วก็มาตัวนี้ นะครับ แล้วก็ตัวนี้ นะครับ แล้วก็มาตัวนี้นะครับ แล้วมันก็มานะครับแต่ว่าอันนี้มันมาคู่กันมันมาสองตัวนะครับถ้ามันมาตัวเดียวมาตัวเดียวแบบนี้เขาก็เอาตัวตรงแล้วก็เอาตัวข้าง นะครับ แล้วก็เอาตัวตรง แล้วก็เอาตัวข้าง แบบนี้นะครับเนาะแบบนี้ เอาแบบนี้นะครับเนาะ แล้ววานที่นี่งวดต่อมานะครับถ้ามันมาแบบนี้นะครับเข้าเกาตัวตรงแล้วก็ตัวข้างเนี่ยตัวข้างมานะครับบานนี้มาตัวนี้ก็เอาตัวตรงแล้วก็ตัวข้างตัวข้างก็มา เอาตอนงวดนี้รุดนะครับงวดนี้รุดไปนะครับแล้วก็งวดต่อมานี่นะครับออกตัวเก็ตเนี่ยตัวตัวตัวนี้เนาะนะครับเราก็จับเอาตัวนี้ที่มันมาหกเนี่ยครับตัวนี้ยังไม่มีหลักนะครับเพราะว่ามันหลุดมันบ่มานะครับไม่มีหลักนะครับเราก็ไม่เอานะครับตัวนี้มันไม่บวกเขาเนาะนี่นะครับ เราก็เริ่มจากหกนะครับแล้วก็เอาตัวตรง แล้วก็เอาตัวข้าง นะครับ นะครับอันนี้ก็จะเอาตัวตรงตัวข้างก็คือแปดศูนย์หนึ่งนะครับ นะครับมันมาสี่เนี่ยมันจะมาข้างเดียวนะครับแปดศูนย์หนึ่งถ้าแปดศูนย์หนึ่งนะครับนะเพื่อนๆอยู่ในสูตรของเรานี้มันมีแปดศูนย์หนึ่งหรือไม่มันไม่มีแปดศูนย์หนึ่ง มันมีแต่แปดนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเลขก็จะไปที่แปดนะครับ ทั้งสองนะทั้งสองหลักเลย นะครับ ทั้งสองหลักเลยนะครับตัวที่ติดแปดก็คือตัวนี้นะครับเนาะ แปดหนึ่ง แปดห้า แปดแปด ห้าแปด นี่คือตัวติดแปดนะครับเนาะเพราะว่าเลขสูตรนี้นี่ครับเพื่อนๆปล่อยงวดนี้แอดบอกล่าออกมาเลยนะครับ <laughs> บอกล่ามาเลยนะครับเพราะว่า งวดต่อมาเนี่ยก็บอมางวดตอนนี้บอมานะเอามางวดนี้นะครับเนาะเพราะว่ามันเดินมาแล้วสองงวดงวดนี้เอามาแล้วนะครับเนาะมาครับเนาะเพื่อนเพื่อนเพื่อนจังสีบอปล่อยนะครับเนาะนะครับคันเอามาลดแล้วยังเอามาอยู่แต่ปล่อยเติมเข้าไปอีกนะครับเนาะเพราะฉะนั้นนะครับพ่อก็ต้องเอาสองงวดนะครับเนาะจึงมันจังชีวิตนะครับเพราะว่างวดนี้ก็ยังไม่ได้งวดนี้ก็ยังไม่ได้นะครับงวดนี้โอเคแล้วมาสองงวดแล้วนะครับเนาะงวดนี้โอเคแล้วก็มาที่มันก็ไปที่เลขแปด นี่นะครับเนาะมาแรงมากก็คือแปดนะครับมาแรงเลยงวดนี้นะครับเพื่อนๆเนาะ แปดมาแรงนะครับนี่นะครับเนาะ บานที่นี่นะครับเพื่อนๆเนาะเท้ามาจับแบบนี้มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับนี่นะครับเนาะ เพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆเลขก็จะอยู่สี่คู่นี้บานที่นี่ท้านะครับ อันเป็นแบบนี้เนาะเข้ากับสิมาจับโดยแต้มรวมนะครับเอาแต้มร่วมเพื่อที่จับตัวเด่นเพื่อที่จะจับตัวเด่นนะครับแต้มร่วมของเขานะครับเพื่อนๆเนาะ ประเภทแต้มร่วมนี่นะครับเพื่อนๆเนาะก็ไม่อยากพากกันนะเพราะว่าเป็นอย่างสูตรนี้เป็นสูตรหลักเป็นเลขสูตรหกตัวเดินมาตั้งแต่ปีไก่นี่นะครับเดินมาตั้งแต่ปีหกห้านี่ครับตัวนี้นะครับเนาะนะครับเฮานำเสนอให้เพื่อนๆทุกวัดทุกวัดนะครับเนาะ แต่ว่ามันเป็นอย่างเต มันก็เข้าทุกงวดแต่ว่าตัวเลขไม่มาแต้มรออยู่นะครับแต้มรออยู่ตัวเลขบ่มานะครับเพื่อนๆเนาะนี่นะครับ นี่นะครับปีกายนี่นะครับปีหกห้านี้ไม่หลุดเลยนะครับปีหกห้าไม่หลุดเลยมาหลุดปีหกหกนะครับปีหกหกนี่หลุดสองงวดหนึ่ง แล้วก็สอง นี่ครับเนาะปีหกหกหลุดสองงวด นะครับรวมทั้งหมดแล้วนะครับเลขอยู่นี่นะครับเลขสองปีหลุดสองงวด บานที่นี่นะครับเนาะในงวดต่อมานะครับเนาะ ในงวดต่อมานี่นะครับสี่สี่เนี่ยเข้าศูนย์แต้ม หกหกเข้าสองแต้มงวดล่าสุดนี่ สี่สี่เข้าแปดแต้มนี่นะครับงวดนี้ได้ตัวนี้เก้าหนึ่งสองสามสี่หก เทียบเลยนะครับ เก้าหนึ่งสอง สามสี่หก นี่นะครับ แปดสามเข้าหนึ่งแต้ม เข้าหนึ่งแต้มนะครับตัวนี้นะครับเข้าหนึ่งแต้ม แปดห้า เข้าสามแต้ม ตัวนี้ นะครับ แปดแปดเข้าหกแต้ม ตัวนี้ ห้าแปดก็เข้าสามแต้มเพื่อเขาเข้าแต้มวัดสุอันบัตนะครับเพื่อนๆเนาะเข้าแต้มหมดสุอันเลยนะครับ นะครับเพื่อนๆเนาะเพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆเนาะเราก็จะจับเอาเลขไปเพียงสี่คู่นี้เลยนะครับเพราะว่า ถ้าเฮาเอาเฮากับว่าอย่าเอาสูตรอื่นมาเทียบนะครับถ้าเอาสูตรอื่นมาเทียบแล้วกลัวว่ามันจะหลุด นี่นะครับเลขจะมีอยู่ที่นี่สี่คู่นี้นะครับ สี่คู่ ห้า แปด แปด สาม แปดห้า แปด แปด นะครับเพื่อนๆนี่สี่คู่ไหวหรือไม่ ไหวอยู่หรือว่าสี่คู่เนาะ สี่คู่ไหวไหมนะครับ ไหวไหมสี่คู่นะครับ สำหรับเลขล่างนะครับเพื่อนๆเนาะ ยืนแปดเลยเพราะว่าแปดชนมาเยอะมากนะครับแล้วก็ชนเลขเด็ดด้วยนะครับเพื่อนๆเนาะ แล้วที่สำคัญมันก็ไปชนเลขสูตรลับของเราด้วยนะครับเนาะนะครับสูตรลับของเรานั้นมีศูนย์กับแปดนะครับ แล้วมันก็มาล่างหลายงวดแต่มาบนทุกงวดมาล่างก็หลายงวดนะครับ นี่นะครับเนาะนะครับผมเลี้ยวบานที่นี่นะครับเนาะสี่คู่นี้นะครับสรุปให้เพื่อนๆไปสี่คู่นี้เลยนะครับเพื่อนๆเนาะเอานะครับผมนี่ครับเพื่อนๆชอบตัวไหนก็จัดไปเลยนะครับเนาะหรือจะเอาหมดสักสี่คู่นี้นะครับหรือเพื่อนๆจะมักคู่ใดนะครับเนาะคู่ไหนนะครับนี่นะครับเนาะเพชรฆาตหน้าหยกของเรามาแล้วสี่ขุนพลนี่สี่คู่สี่คู่เด็ดนะครับเนาะเอาก็ให้เพื่อนไปแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆเนาะเอาสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงซ้ำนี้นะครับผมเพื่อนๆแล้วก็สิลาไปเลยนะครับเพื่อนๆเนาะ เอาทุกคนอยู่ดีมีแห่งเกมไหนองตองคือเขาไปสู่ทุกคนโชคดีโชคมันรับด้วยไปพร้อมกันนะครับเนาะนะครับผมเอาไว้เพียงซ้ำนี้ลาเพื่อนไปเลยนะครับเพื่อนเนาะสวัสดีครับ